อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมในตลาดรถมือสองครับกับ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ Coupe AMG คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับรถปีใหม่ สองพันสิบเก้า ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทำไม Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ Coupe เนี่ยถึงได้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่มีความสูงกว่ารถซีดานปกติทั่วๆไปนะครับทำให้เหมาะอะไรครับเหมาะกับถนนบ้านเรานั่นเองนะครับกระจกทั้งสี่บานของเขานะครับจะเล็กกว่ารถ เอส ยู วี ปกติทั่วๆไปนะครับเพราะเขามาในสไตล์แบบคูเป้รถสปอร์ตนั่นเองนะครับสังเกตได้เลยเห็นไหมครับกระจกของเขาจะค่อนข้างเล็กทั้งสี่บานเลยกระจกด้านหลังนะครับจะเล็กกว่ารถ เอส ยู วี ปกติทั่วไปสไตล์แบบรถสปอร์ตคูเป้สองประตูเลยและคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับข้อดีของเครื่องยนต์เบนซินก็คือหนึ่งก็คือความเงียบกว่าเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับแล้วก็กำลังแรงม้าเนี่ยมากกว่าตัวดีเซลนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแรงบิดอาจจะน้อยกว่าตัวดีเซลที่อยู่ประมาณ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์ ไนน์ จี Tronic หรือเกียร์ เก้า speed ด้วยนะครับช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันและการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลมากขึ้นและที่สำคัญนะครับช่วงล่างของเขามาพร้อมกับตัวระบบ โฟร์เมติก นะครับระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะครับกระจายแรงที่ล้อด้านหน้านะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้อด้านหลัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยึดเกาะทุกสภาพถนนแน่นอนครับต้องบอกนะครับว่าน่าใช้มากๆในราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทถ้าคุณซื้อรถป้ายแดงตอนนี้ก็ได้ประมาณ C Class ตัวเริ่มต้นเท่านั้นเองแต่นี่มาพร้อมกับตัว top Option เลยชุดแต่งแบบ AMG รอบคันทำให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radiator Grille สวยงามนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาคันนี้ตกแต่งพิเศษแบบสี High Gloss Black เข้ากับตัวรถนะครับที่เป็นสีดำ Obsidian Black มากๆเลยนะครับล้อแม็กของเขานะครับเป็นลาย Bi-Color Multi Spoke ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วด้วยกันนะครับถ้าเป็นรุ่น
Yes.
Facelift เขาจะปรับล้อให้เหลือแค่ สิบเก้า นิ้วแต่ผมมองว่าตัว ยี่สิบ นิ้วเนี่ยเต็มซุ้มสวยงามมากกว่านะครับด้านบนนะครับเป็นหลังคา Sunroof นะครับดีอย่างก็คือเหมาะกับอากาศบ้านเราสามารถปิดทึบได้เลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบ side running board ช่วยในการขึ้นลงให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดีไซน์ด้านท้ายสวยงามกว่าตัว เอส ยู วี ห้า ประตูปกติมากค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบกันชนแบบ AMG ปลายท่อคู่ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทรงยาวนะครับและตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์ด้านบนติดมาด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตนี่ตัวนี้เปิดฝาท้ายแบบนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับความจุห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ย พอๆกับตัว เอส ยู วี ห้า ประตูปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับนี่ง่ายๆเลยผมพับ สองฝั่งได้เลย เวลาที่เราจะขนของอะไรนะครับ ใหญ่ๆนะครับกระเป๋าเดินทางหลายๆใบนะครับ หรือว่าจะปูนอนเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และก็ยังมีระบบ Hand Free Access แน่นอนครับ ตัว Top Option Option เต็มๆ แน่น ๆ เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้นะครับหรือว่าคันอื่นสามารถเข้าชม Catalog ออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับได้เบาะดำแดงด้วยนะครับเป็นสี two-tone เบาะหนังแบบ Artico นะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมตัว Memory Package นะครับสามารถจำตำแหน่งได้ถึง สาม ตำแหน่งด้วยกัน Option เนี่ยต้องบอกเลยว่าให้มาอย่างครบครันนะครับพวงมาลัยที่เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบบสปอร์ต แล้วก็ให้ตัว Head Up Display มาด้วยนะครับ โชว์ความเร็วที่กระจกฝั่งคนขับนะครับผม ในรุ่นของเครื่องยนต์เบนซินนะครับจะมีออปชันที่มากกว่านะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้ก็คือมีระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถ ปรับนะครับ ตั้งความเร็วอัตโนมัติวิ่งตามรถคันหน้าได้นะครับ ถ้ารถคันหน้าเบรกมันก็จะเบรกนะครับ แล้วก็จะวิ่งตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นออปชันที่มากกว่าตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าจอเป็นแบบ Audio ยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้พร้อมตัวระบบกล้องรอบคันนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น Burmester ไฟ Ambient Light ก็มีให้ครบนะครับ มีปรับได้น้อยหน่อยนะครับ สาม สี แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ที่สำคัญออปชันอีกอย่างหนึ่งที่มากกว่าก็คือตัวรองรับ Apple CarPlay นะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับ คันนี้เป็นช่วงล่างที่สามารถปรับแต่งได้นะครับผม สามารถปรับแต่งเป็นแบบสปอร์ตหรือว่า comfort ได้ สามารถปรับตั้งที่หน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาลองปรับให้ดู นี่มันจะมีโช้คอัพเห็นไหมครับ ซึ่งรุ่นดีเซลปกตินะครับ จะไม่มีนะครับผม ถ้ารถปี สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีตัวช่วงล่างนี้ สามารถปรับได้นะครับ Comfort Sport Sport Plus ออปชันถือว่าให้มาอย่างคุ้มค่าเลยนะครับ หลังนั่งได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ด้วยรถสไตล์คูเป้ทำให้หลังคาด้านบนเขาเนี่ยค่อนข้างลาดต่ำลงมานะครับทำให้พื้นที่ headroom เนี่ยอาจจะดูแคบนิดนึง แต่โดยรวมนะครับ นั่งสบายสามารถนั่งได้เต็มๆ สาม คนเลย และตัวเบาะก็ยังสามารถรองรับตัวคาร์ซีทเด็กได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มี ISOFIX ใส่ได้เลย ด้านข้างเขาก็ให้ม่านมานะครับ ตัวนี้เป็นแบบ manual นั่นเองนะครับ สามารถปรับได้โอเคเลย มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล ราคาพิเศษที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษดีๆแบบนี้ ได้รถออปชั่นเต็มแบบนี้ คุ้มสุดเลยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Mercedes-Benz นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับทั้งรูปลักษณ์ภายนอกนะครับแล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์ออปชันที่ได้และที่สำคัญนะครับราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ได้ขับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี ตัว Top Option คุ้มสุดๆเลยครับ มาที่เบนซ์เคของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ